เด็กน้อยมาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาชาวชนบทครับน้องข้าวหอม มาเฮ็ดหยังดีครับ นี่ครับ
สะท้อนไอ้น้ำ
<laughs> นั่งตกปลาครับ อยู่คลองใส่ไก่ อ่าคลองที่
นั่งเล่น
ขุดขึ้นเอง แล้วก็มีหลุมขนมครกครับ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
อ่า หลุมขนมครก ไกลๆพุ่นเอื้อยต้นเขาครับ เอื้อยต้นเขานี่เป็นเอื้อยของ เอื้อยข้าวหอม อ่ากำลังกำลังเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้าน ตกปลา
เฮ้ยมึงขึ้นซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วย
อ่า ตกปลา ข้างเทิงอยู่เทิงเฮือนพูนพุ่นไกลๆพุ่นแม่เพิ่นครับ นอนเล่นอ่าโทรศัพท์อยู่ กำลังพักผ่อน ปล่อยให้ลูกๆมา นั่งตกปลาอยู่นี่แหละครับ เรียนรู้ธรรมชาติตอนเย็น
เพื่อนมันย้อนแสงอ่ะ
อ่า แดดลมร่มตกอะเย็นสบายครับ อากาศ
เพื่อนยกดูเพื่อนยกขึ้นดู
โอเคครับ
หนักไหม